จากหน้าไพ่นะคะ ก็จะมีดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ มีน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะไม่มีธาตุลมนะคะ แล้วก็เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะคะ เด่นๆก็จะมีคนวันจันทร์นะคะ High Priestess นะคะ วันอาทิตย์ The Sun นะคะ ราศีพฤษภ Hierophant นะคะ แล้วก็ Justice ราศีตุลนะคะจากหน้าไพ่นะคะก็ Knight of Pentacle นะคะ ก็เป็นระดับอัศวินนะคะ อายุประมาณ30ถึง35 up นะคะ ก็น่าจะรู้จักคุณหรือว่า กันมาหลายปีแล้วนะคะดินนี่คือเป็นอะไรที่นานนะคะ แล้วก็มั่นคงนะคะณตอนนี้นะคะก็เหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกJustice นะคะ มีความรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าใช่แล้วนะคะ Justice ก็คือเขารู้สึกว่าเขาลุ่มหลงคุณนะคะแล้วก็มีความคิดถึงแบบยังมี passion อยู่เลยนะคะ High Priestess นี่ก็คือเป็นอะไรที่ลักษณะที่เรียกว่า นอกจากหมอดูแม่ชีก็จะหมายถึงคิดถึงหรืออะไรอาวรณ์ค่ำคืนนะคะ แต่ว่าจะต่างจาก Devil นะคะ แล้วก็อันนี้คือรู้จักกันมานานแล้ว หรือไม่ก็นะตอนนี้นะคะก็คือ justice นะคะคือความชัดเจนในใจให้ความยุติธรรมหรือว่ารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะเพราะคุณทำให้เขาปั่นป่วนนะคะ แล้วก็นี้นะคะเป็นไพ่เนื้อคู่ขึ้นด้วยนะคะ Hierophant นะคะ ถ้าไม่ได้หมายถึงสำนึกผิดนะคะใบนี้ก็จะหมายถึงพวกไพ่เนื้อคู่ขึ้นนะคะ คู่บุญนะคะ ก็มาจากท้องฟ้าเลยนะคะเขาส่งมานะก็คุณเคยคู่กันนะคะ ก็เลยชาตินี้กลับมาเจอกันอีกนะคะ King of Wands นะคะเขาก็อาจจะเป็นคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มี passion มีเสน่ห์นะคะทำอะไรก็ ค่อนข้างที่จะ กระตือรือร้นนะคะ เป็นคนมีไฟนะคะ แต่ณตอนนี้เรียกว่าเขา passion มาเต็มเลยนะคะ ไฟลุกเลยนะคะก็ถือคบเพลิงมาเลยนะคะ ก็ หวังเก้าเหรียญอยู่นะคะ ก็คือคุณนี่เองนะคะ ก็เป็นสาวโสดนะคะ ก็อยากจะสอยคุณลงจากคานนะคะนี่ก็เรียกว่าอยากจะพุ่งตัวเลยนะคะ Page of Wands นี่เป็นเด็กนะคะ เด็กกว่านะคะ ก็คือถ้ามองเป็นสองคนก็ได้นะคะ หรือไม่ก็คือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ แต่ว่ามีความมั่นคงนะคือเพจเนี่ยจะอายุ25ถึง30แต่ถ้า Knight เนี่ย30ถึง35นะคะนี่ก็เรียกว่าอยากจะพุ่งตัวเข้ามาเลยนะคะ มาจีบมาเกี่ยวข้องนะคะ นี่ก็Page of Wands เป็นพวกเด็กมี passion แล้วก็ อยากทำอะไรไวๆเป็นเด็กอยากรู้อยากเห็นนะคะ The Sun นะคะ คุณยังน่ารักสว่างสดใสสำหรับเขาก็เรียกว่าเป็นเป้าหมายเลยนะ หรือไม่ก็เวลาเขาเจอคุณนะคะเขาจะรู้สึกเหมือนโลกนี้มันสดใสนะคะ มีความสุขนะคะ ก็เป็นสองถ้วยนะคะ จีบรักชอบอยู่นะคะเป็นคู่รักเป็นแฟนกันได้นะคะ หรือไม่ก็เวลาเขาเจอคุณนะคะเขามีความรู้สึกว่าเขาเริ่มจะรักคุณแล้วนะคะ แล้วก็The Sun นี่ก็เรียกว่าเป็นที่หนึ่งในใจนะ หรือไม่ก็คุณนะคะทำให้เขา มี power มีแรงบันดาลใจในการที่จะดำเนินชีวิตถ้าเกิดว่ารู้จักกันหรือว่าทำงานที่เดียวกัน หรืออาจจะ ต้องเกี่ยวข้องกันแต่ว่าทำงานกับคนละที่ก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นแรงบันดาลใจให้เขาในการที่จะมีชีวิตแล้วก็ทำโปรเจกต์ทำงานอะไรต่างๆนะคะเรียกว่าเหมือนมีแฟนนะมีแฟนก็มีกำลังใจนะคะคุณอาจจะมีความแตกต่างกันทางสีผิวด้วยนะคะ ส่วนเก้าเหรียญก็คือนอกจากคุณเป็นคนโสดก็อาจจะหมายถึงตัวเขาเนี่ยแหละค่ะโสดอยู่นะคะโสดแบบ ไม่ได้สนใจใครก็ทำแต่งานแต่เงินแต่พอมาเจอคุณก็เลยมีความรู้สึกอยากจะ รู้สึกดีๆ ก็เลยเริ่มรักแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือเป็นเรื่องของ เส้นเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับคนที่รู้จักกันมานานก็ทำให้เขารู้สึกว่ารู้จักมานานแล้วแต่ก็ ไม่สามารถที่จะตัดขาดหรือลืมคุณได้นะคะก็ยังหมกมุ่นในหัวยังมีแต่คุณอยู่นะคะก็เลยรู้สึกว่าคุณคงเป็นคนที่ใช่แล้วล่ะ แล้วยังมีราศีพืชขึ้นมาอีกคือไพ่เนื้อคู่นะคะก็คิดว่าถ้าคนไม่ใช่คู่กันนะคะ เขาจะไม่สามารถสื่อกันทางจิตวิญญาณได้นะคะหรือนึกถึงกันตลอดนะคะแม้พยายามตัดพยายามข่มใจนะคะ ก็ข่มไม่ได้นะคะจะเห็นว่า justice สำรับนี้นะคะ หน้ายิ้มนะคะ แต่ข้างในนี่เศร้านะคะเขาอาจจะบางทีคิดถึงคุณนะคะ ก็คือข่ม ตาข่มใจข่มอารมณ์ไม่ได้นะคะยังคงนึกถึงคิดถึงคุณเสมอนะคะ ก็ยังรักอยู่นะคะก็จากหน้าไพ่ลงไปประมาณนี้ค่ะ